ช่วงนี้มันไม่รู้จะทำอะไรเลยดีนะ โอ้ใช่ แต่ว่าฉันอยาก อยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างขึ้นมา เออ มันต้องหาเงินนะ ในยุคแบบนี้ ต้องหาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้มีอะไรทำให้ได้ ฉันจะอยู่ว่างๆแบบนี้ไม่ได้แล้ว เอาละ ทำอะไรดีอะ อืม ฉันจะทำอะไรดีล่ะเนี่ย ก่อน นั่งคิดก่อนนะ เอ หรือว่าจะทำธุรกิจร้านขายของซุปเปอร์มาร์เก็ตดี น่าจะดีนะ เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนน่าจะต้องแบบว่ามาซื้อของกักตุนไว้เยอะๆเนาะ จะได้ไม่ต้องออกมาข้างนอกบ่อยๆ หรือว่าจะได้ไม่ต้องมาเจอคนเยอะๆบ่อยๆ เออ ดีนะดีนะ เอาละ ว่าแล้วก็ลองไปหาที่ดีๆ ทำร้านขายของดีกว่า อาม Welcome ยินดีต้อนรับนะสู่ซุปเปอร์มาร์เก็ต เอาล่ะ ฉันเนี่ยจะเป็นคนนำทางเธอเอง โอ้ โอเค นี่ ในที่สุดเราก็ได้มาถึงร้านที่เราจะทำธุรกิจขึ้นแล้วนะ นี่นี่คือร้านของเรา ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีคุณพี่หมีที่สะพายกีตาร์ด้านหลังนี่ <laughs> จะมาเป็นผู้ช่วยแนะนำในการทำธุรกิจร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ต ในการทำธุรกิจร้านซูเปอร์ขายของนั่นเองนะ ยังไงต่อสิ อันดับแรกนะ เราจะต้องเตรียมตัวกันก่อน ใช่ อันดับแรกเรามาสร้างที่จอดรถกันก่อนดีกว่า โอเค สร้างที่จอดรถเนาะ เออ ลูกค้าเขาจะได้มาซื้อของได้ง่ายๆหน่อย มีที่จอดรถให้ด้วย นี่ มาทางนี้สิ อ่า ใช่ ตรงนี้แหละที่เราจะสร้างที่จอดรถกัน โอ้ หน้าร้าน นี่ไปตรงนี้นะ แล้วก็เลือกที่จอดรถขึ้นมา อ่า ใช่ แล้วเราก็เอาไปวาง เลือกที่เลยแปะลงไป โอเค ตรงนี้ เลยกด อ่า โอเค ตรงนี้นะ อ่า รถมา รถมาไวมาก เอ้ย คุณลูกค้ามาแล้ว นี่ดูสิ คุณลูกค้ามาแล้ว อ่า เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาต้องการจะซื้ออะไร เอาละ เรามาดูกันซิว่าเขาต้องการจะซื้ออะไรอ่ะแต่ว่า อ่า ดูเหมือนว่าเราจะยังไม่มีของนะเนี่ย ดูสิ มันคงไม่แปลกหรอกนะที่ลูกค้าจะไม่สามารถนำมาซื้ออะไรไปได้อ่ะ อ่ะ เราต้องมาเติมของกันแล้วแหละ โอ้ จริงด้วยดูดิ ฉันวางของเรายังไม่มีอะไรเลย คุณลูกค้าจะซื้ออะไรคะเนี่ย คุณลูกค้าจะซื้อนมหรือเปล่า แก้วสีขาว อ๋อ เราต้องเติมของสินะ ทำยังไงล่ะคะ คุณหมีแพนด้าค่ะ เออ ทำยังไงหรอ ทางนี้เหรอ นี่ เนี่ยเธอจะต้องมาเอาของเนี่ยไปเติมนะมา มาที่ตรงนี้ก่อน อ๋อ ตรงนี้เหรอ ใช่ เยี่ยมไปเลย แล้วก็เอาของมาวางในชั้นตรงนี้ อ่า วางแล้ว วางแล้วนะ โอ้เนี่ยกำลังเติม นม นี่นม เยี่ยมยอดไปเลย อ่า และทีนี้ลูกค้าก็จะสามารถซื้อของได้ดูเหมือนว่า อ๋อ ใช่ เขากำลังจะไปคิดเงินนะเนี่ย เขากำลังจะจ่ายเงิน โอ้ จริงด้วยดูสิ อ่า แต่ว่าเราอ่ะยังไม่มีเครื่องคิดตังเลยนะ เครื่องเก็บตังอ่ะ แคชเชียร์ เราต้องมาสร้างกันก่อนนะ อันดับแรก อ่า นี่ ฉันสั่งเครื่องคิดเงินมาให้เธอแล้ว นี่ เอามาตั้งได้เลย โอ้ ตรงนี้เหรอ ใช่แล้ว นี่ อ่า ทีนี้คุณลูกค้าก็สามารถจ่ายตังค์ และเราก็สามารถเก็บตังค์คุณลูกค้าได้แล้วนะ โอ้ สุดยอด เยี่ยม คุณลูกค้า ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ นี่เก็บตังค์เรียบร้อย สิบหกบาท โอ้ มันสุดยอดไปเลย ดูสิ คุณลูกค้า ไปส่งคุณลูกค้าที่ประตูด้วยนะ อ่า นี่ไง นี่ไง โอ้ เรียบร้อย อืม perfect มาก ดูเหมือนว่าคุณลูกค้าคนแรกของเธอเนี่ย จะพึงพอใจมากเลยนะ เอาละ ฉันก็จะคอยให้กำลังใจและเฝ้ามองเธอนะ ต่อไปเรื่อยๆ โอ้ โอเค ขอบคุณมากเลยคุณหมีแพนด้า แล้วยังไงต่อล่ะหึ โอ้ นั่น คุณลูกค้าคนใหม่มาแล้วอ่ะ อ่า ใช่ อ่า ต่อไปนะ พอมีคุณลูกค้าคนใหม่มาเนี่ย เราก็ต้องเอารถเข็นเนี่ยไปเติมให้เขา โอ้ อย่างนี้เหรอ ใช่แล้ว นี่เติมลงไปตรงนี้เลย นะ เราต้องทำให้แน่ใจด้วยนะว่าคุณลูกค้าเนี่ยเขาจะมีรถเข็นแล้วอ่ะ ถ้าเขารอนานแล้วไม่เอามาเติมให้เนี่ย เขาจะโกรธนะ แล้วเราก็จะเสียลูกค้าไงเรา โอ้ อย่างนี้นี่เอง อืม ยังไงต่อคะ ตามคุณลูกค้าไปดูหน่อยสิ เฮ้ย คุณลูกค้า โอ้ นั่นดูสิ คุณลูกค้าต้องการให้เธอแนะนำเกี่ยวกับสินค้าภายในร้านนะนะ นี่ลองไปช่วยเธอดูสิว่าเธออยากให้แนะนำสินค้าอะไร นี่หรอ อันไหนสิ คุณลูกค้าต้องการให้ช่วยอะไรเหรอคะ อ่า พอดีว่าฉันอยากจะรู้นะคะว่านมสองรสเนี้ยแมวกินได้หรือเปล่าค่ะ โอ้ แมวเหรอคะ น่าจะได้นะคะ โอ้ เยี่ยมไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ ซื้อนมให้แมวกินนี่เอง โอเค ตอนนี้เราก็ ไปที่อ่าเซ็นทรัลสโตร์กันดีกว่านะ ที่นั่นเนี่ยจะสามารถช่วยให้เธอ มีสินค้าคุณลูกค้ามากขึ้นนะ โอ้ อย่างนั้นเหรอ นี่ไงที่นี่ นี่แหละคือเซ็นทรัลสโตร์เนี่ยจะช่วยให้เธอ สามารถขยับขยายสร้างร้านได้ อืม เยี่ยมไปเลย ใช่ เธอสามารถมาซื้อของที่นี่ได้นะ เพื่อที่จะเอาไปตกแต่งร้านของเธอไงล่ะ โอ้โห มีรถด้วย โอ้ นี่ เอา เอาแครอทออกมาวางเร็ว แครอท นี่ เอามาวางเร็วนี่นี่ ตรงนี้เหรอ ใช่แล้วนี่ วางเชลฟ์แครอทตรงนี้เลย อืม ใช่ นี่นี่นี่ นี่คือสินค้าใหม่ของเธอนะ แล้วก็คุณลูกค้าคงจะมาตามหาในเร็วๆนี้ อ่ะ เติมของด้วยสิ อ่ะ ได้เลยได้เลย เติมของ เติมของ ในระหว่างนี้เราก็มา อ้าว ไม่ได้เหรอ โถ่เยี่ยมไปเลย อ่า นี่ไง คุณลูกค้าเริ่มมาซื้อของกันแล้วแหละ อ่ะ คิดตังคิดตัง โอเค ได้เลย ไหนหน้าที่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย น่าดูสิ คุณลูกค้าคนใหม่มาแล้วนะ โอ้ คุณลูกค้าสวัสดีค่ะ โอ้ ดูเหมือนว่า อ่า ชั้นขายของนมของเราเนี่ย มันจะไม่พอต่อ อ่า จำนวนคุณลูกค้าขึ้นมานะ เราต้อง คงต้องหาซื้อชั้นใส่นมมาวางขายใหม่นะ โอเค คุณลูกค้าเยอะ เอาละ เรามา ตั้ง ชั้นขายนมตรงนี้กันเถอะ โอเค นี่ไง ใช่ไหม ร้านซุปเปอร์ของเธอเนี่ย ก็ดูเข้าท่าขึ้นมาแล้วนะ โอ้ ฉันตื่นเต้นจริงๆเลย อืม เยี่ยมไปเลย ดูเหมือนว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วนะ เอาละ ต่อมานะ เธอจะต้องหา อ่า คนที่จะมาช่วยงานเธอได้ เธอจะต้องจ้างพนักงานนะ โอเค จ้างพนักงานเหรอ นี่เหรอ อันนี้ละกันนะ อ่ะ ไม่พอจ้าง อ่ะ เดี๋ยวก่อน ตังค์ไม่พอ เมื่อกี้คุณ คุณแพนด้าบอกให้เราจ้าง ไม่ทันได้จ้างเลย ก่อนนะ ตั้งหกร้อย ตั้งหกร้อยกว่า ถึงจะจ้างได้ อะไรอ่ะ นี่คือใครอ่ะ ให้ไปที่ Central Store Area อ่า เป็น quest เหรอ ได้เลย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะขอคิดตังค์คุณลูกค้าคนนี้ก่อน อ๋อ ยังช็อปไม่เสร็จใช่ไหม ยังช็อปไม่เสร็จก็ไปดิ <laughs> นี่มาถึงแล้วมาให้ทำอะไรอ่ะให้มาทำอะไรเนี่ย โอ้มีของเยอะนี่ไง โอ้ไม่พอซื้อเหมือนกันนะเนี่ยเป็นร้อยเหมือนกัน อืมไม่พอซื้อเลยร้อยสิบสอง ร้อยหนึ่ง แปดสิบเก้าโอ้ ยังซื้ออะไรไม่ได้เลยอ่ะ อืมกลับมาก่อน เอ๊ะ อ่า complete แล้วนี่ อ่าคุณลูกค้าจ่ายตังค่ะจ่ายกระจ่ายตักกระตัง <laughs> จ่ายกระตัง โอ้ซื้อของเยอะนะเนี่ยคุณลูกค้า ว่าไป ปึ๊บ อ่าได้หกสิบแปดบาทเยี่ยม ยังจ้างคนไม่ได้นะแต่ว่าก็โอเคแล้ว เราได้ตังค์ละ คุณลูกค้าเป็นกระต่ายด้วย อะไรมี quest อีกเหรอ ให้เพิ่มที่จอดรถ ได้เลยเพิ่มที่จอดรถก็ต้องไปพัก ที่จอดรถมันเท่าไหร่อ่ะกี่บาท เนี่ย parking space สามสิบเจ็ดบาทอ่า โอเคซื้อได้อยู่ซื้อได้อยู่ เจ็ดบาทซื้ออะไรไม่ได้ละ <laughs> เหลือสิบเจ็ดบาทเธอ ลูกค้าบานเลยดิอย่างงี้ยังไม่มีผู้ช่วย โอ้เขาคิดตังค์ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว คิดตังค์ก่อนคุณลูกค้าอ่ะไปค่ะ สามเลทเย่ได้ห้าร้อย เติมของเติมของเติมของเข้าไว้ ของจะหมดก็เติมเติมแล้วเติมอีก เติมเข้าไปเติมทั้งวันเติมเก่ง คุณลูกค้ามาซื้อเยอะนะคะดิฉันจะได้มีตังค์ไปจ้างคนทำงานค่ะ คุณลูกค้าคิดตังค์คุณลูกค้าคิดตังค์เยอะมาเลยค่ะ คุณลูกค้าคนใหม่มาแล้ว เป็นโอ้ level up ได้หนึ่งร้อยบาทโอ้ยจ้างคนได้แล้วดิ เยี่ยมเลยจ้างพนักงานเลย เมื่อกี้ไม่พอจ้าง จอนจ้างจอนเลยบักจอน เอ้ยเยี่ยม เฮ้ยคุณลูกค้า สวัสดีค่ะต้องการอะไรคะ บักจอนมาเร็วมาทำงาน นี่มืออาชีพ มืออาชีพ service ลูกค้าห้าท่านได้เลยเจ้าค่ะ อ่ะคุณลูกค้าเรียกใช้ดิฉันเร็วจะได้ จะได้สำเร็จ quest เติม เติมเก่ง ยอดนักเติม เติมเก่ง โอ้ยวุ่นวายมาก คุณลูกค้าค่ะ ของจะหมดค่ะ สักครู่ เฮ้ย มีคุณลูกค้ามารอรถเข็นอยู่ เออดีมากไปเติมแล้ว ตู้ไหนว่างอีก เราจะเติมให้เต็ม นี่ เอาสิ โอ้มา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  เดี๋ยวก่อนนะ นี่ อ่ะ ไป เออ go ขายแอปเปิลเหรอ โอ้ คุณลูกค้า มาแล้วค่ะ มีอีหยังคะ โอ้ เป็นอย่างนั้นนี่เอง เป็นอย่างนี้ โอ้ โอเค <laughs> คุยอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเพิ่ม ชั้นวางแอปเปิล นี่ เอาไป เติมของ ไป วิวอัพเงี้ยว วู้ ร่ำรวยเงินทองแน่นอนบอกเลย เฮียบย้อย โอ้ ร่ำรวยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นั่น ฉันเห็นไม่ผิดใช่ไหม ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวแล้วมันมีออบบี้มีปลากัวอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ย ต้องไปดูซะหน่อยแล้ว ปึ๊บ ขอเบิ่งหน่อยค่ะ ขอเบิ่งแน่ ปื๊ด ขึ้นไปเลย โห มีให้เลือกด้วยเหรอ อ่า เราไม่โดนหลอกหรอก นี่ นี่ เอาเลย ด้วย ด้วยเซนส์ของเรา ป้าบ เออ เฮ้ย อะ ฮึบ ฮึบ โห มัน มันขยับได้ด้วย เอ้ย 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 โอ้ เกือบไป หุย มันหาย มันหาย โอ้ รอด เดี๋ยวนะ มันมีออบเบียเล่นด้วยเหรอ เฮ้ย น่าสนใจ อ้า ตก ฮึบ ฮึบ โอ้ ตกอีกแล้ว อ่ะ ตกอีกแล้ว เอ้ย เอ้ย เย้ พิชิตได้หนึ่ง งง <laughs> อย่า เอาแหละ สำหรับธุรกิจการทำซุปเปอร์มาร์เก็ต REGAL.B นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ดีนะ โอ้ รายได้ดีมากเลยนะ เอาละ ไว้คราวหน้าเราลองไปทำธุรกิจอย่างอื่นบ้างดีกว่าเนาะทำอะไรดีนะ แต่ตอนนี้ต้องกลับไปดูที่ร้านก่อนแล้ว เย่คุณลูกค้ามาแล้วค่ะ